สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์ที่สำคัญมากๆนะครับ ตลาดการเงินโลกกำลังจะเจอบททดสอบครั้งใหญ่เลย เราจะมาเจาะลึก 5 คำถามสำคัญ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์วัดใจของนักลงทุนทั่วโลกเลยครับ คำว่าโค้งอันตรายเนี่ยไม่ได้พูดเกินจริงเลยนะครับ เพราะว่าแค่ในสัปดาห์เดียว จะมีการประกาศข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญของสหรัฐ แล้วก็มีอีเวนต์ใหญ่ๆ ด้านนโยบายเกิดขึ้นพร้อมกันเลย ซึ่งแน่นอนว่าแบบนี้ตลาดผันผวนหนักแน่ครับ หลักๆที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อ การใช้จ่ายของผู้บริโภค แล้วก็ผลประกอบการของแบงก์ใหญ่ๆ ไล่ไปจนถึงคำตัดสินด้านนโยบายการค้าที่สำคัญมากๆ ซึ่งขอบอกเลยว่าทั้งหมดนี้กระทบกันเป็นลูกโซ่เลยครับ ทั้งนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดค่าเงินดอลลาร์ และก็สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเลย โอเคครับ มาเริ่มกันเลยกับคำถามแรกที่ทุกคนในตลาดเนี่ยจะอยากรู้คำตอบมากที่สุดแล้วตอนนี้ก็คือ สงครามเงินเฟ้อเนี่ยมันจบลงแล้วจริง ๆ เหรอ ตัวที่จะเป็นพระเอกของงานนี้เลยนะครับ ก็คือดัชนีราคาผู้บริโภค หรือที่เราเรียกกันว่า CPI ของสหรัฐนี่แหละครับ จะประกาศวันที่ 14 มกราคมนี้เลย คือตัวเลขนี้มันเหมือนเป็นมาตรวัดค่าครองชีพของคนอเมริกันนะครับ ดูจากราคาสินค้าบริการต่างๆ ที่ใช้กันในชีวิตประจำวัน มันจะบอกเราได้เลยว่าเทรนด์เงินเฟ้อที่ค่อยๆ ลดลงมาก่อนหน้านี้มันยังไปต่อไหมหรือว่ากำลังจะกลับลำ ทีนี้ผลลัพธ์มันออกมาได้สองหน้าเลยนะครับ แบบว่าคนละเรื่องเลย สมมติว่าถ้า CPI ออกมาต่ำกว่าที่คาดกันไว้นะครับ โอ้โห อันนี้ตลาดเฮเลย ความหวังที่ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นก็จะมาเต็มๆเลยครับ เพราะมันแปลว่าภารกิจสู้เงินเฟ้อใกล้จบแล้ว แบบนี้ดีกับหุ้นดีกับพันธบัตรแต่ดอลลาร์ก็จะอ่อนลง แต่ถ้ามันกลับกันล่ะ ถ้าตัวเลขดันออกมาสูงกว่าคาด คราวนี้ตลาดต้องคิดใหม่ทำใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ดีกับทั้งหุ้นและพันธบัตร แต่ดอลลาร์จะกลับมาแข็งโป๊กเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ได้มีแค่ CPI ตัวเดียวที่เราต้องดู ยังมีอีกตัวที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ก็คือดัชนีราคาผู้ผลิต หรือ PPI ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเงินเฟ้อต้นน้ำครับ คือมันไปวัดราคาจากฝั่งโรงงาน ฝั่งคนผลิตเลย มันเลยเป็นเหมือนสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่า เอ๊ะ ต้นทุนมันสูงขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวมันอาจจะถูกผลักมาให้เราๆที่เป็นผู้บริโภคในอนาคตก็ได้ เพราะฉะนั้นคีย์สำคัญก็คือ ถ้าตัวเลข PPI ที่จะประกาศวันที่ 15 มกราคมเนี่ย มันยังสูงปรี๊ดอยู่ อันนี้ก็เป็นสัญญาเลยว่า เฮ้ย สงครามเงินเฟ้อยังไม่จบนะ แล้วเฟดก็อาจจะต้องเบรกเบรกไว้ก่อน ยังไม่กล้าผ่อนคลายนโยบายการเงินง่ายๆครับ โอเค จบเรื่องเงินเฟ้อไป เราไปต่อกันที่คำถามที่ 2 กันเลยครับ คราวนี้เราจะมาดูกันที่เสาหลักของเศรษฐกิจอเมริกากันบ้าง นั่นก็คือผู้บริโภคครับ พวกเขายังไหวไหม ยังสู้ต่อได้หรือเปล่า ในวันเดียวกับที่ CPI ออกเลยนะครับ เราจะได้เห็นอีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นก็คือยอดค้าปลีก ซึ่งมันก็คือตัววัดกำลังซื้อกันแบบตรงๆเลย ตลาดตอนนี้คาดกันว่าน่าจะโตขึ้นสัก 2.2% ตัวเลขนี้แหละครับที่จะมาตอบคำถามเมื่อกี้เลยว่า คนอเมริกันยังพร้อมจะควักกระเป๋าจ่ายเงินกันอยู่หรือเปล่า แล้วทำไมยอดค้าปลีกมันถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่าหนึ่งเลยมันคือตัววัดกำลังซื้อแบบชัดเจนที่สุดแล้วครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ส่วนหนึ่งของยอดขายเนี่ยที่ไม่รวมรถยนต์กับน้ำมัน เขาจะเอาไปใช้คำนวณตัวเลข GDP ด้วยนะ คือถ้าตัวเลขนี้ออกมาดี ออกมาแข็งแกร่ง ความกลัวเรื่องเศรษฐกิจถดถอยก็จะเบาลงไปเยอะเลย และแน่นอนครับ หุ้นกลุ่มค้าปลีก กลุ่มของกินของใช้ได้รับผลกระทบไปเต็มๆ คำถามที่ 3 ครับ คราวนี้เราจะย้ายไปดูสัญญาณจากภาคการเงินกันบ้าง เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่เหล่าธนาคารยักษ์ใหญ่ของสหรัฐจะต้องโชว์ผลประกอบการไตรมาสล่าสุดกันแล้วครับ ดูตารางสิครับโหแน่นเอียดเลย คือแค่ 3 วันเท่านั้นเองนะ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 มกราคม ธนาคารบิ๊กๆ6แห่งเนี่ยจะทยอยประกาศงบกันออกมาหมดเลย เรียกว่าเปิดฤดูการประกาศงบได้แบบดุเดือดมากๆครับ แล้วตลาดจะดูอะไรในงบของธนาคารพวกนี้ หลักๆเลยก็คือ รายได้จากดอกเบี้ยเป็นยังไง ธุรกิจวานิชธนกิจโอเคไหม แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยก็คือ คุณภาพหนี้เสีย มีการตั้งสำรองหนี้สูญเพิ่มหรือเปล่า และไฮไลท์ที่สุดเลยคือมุมมองของผู้บริหารครับ ว่าเขาเห็นภาพเศรษฐกิจข้างหน้าเป็นยังไง เพราะมันคือภาพสะท้อนสุขภาพเศรษฐกิจทั้งระบบได้ดีที่สุดเลย ใช่เลยครับ ผลประกอบการของกลุ่มธนาคารเนี่ยแหละครับ มันมีพลังขนาดที่ว่าสามารถกำหนดทิศทาง หรือ set tone ให้กับตลาดหุ้นทั้งหมดไปตลอดทั้ง season ของการประกาศงบได้เลยนะ คือถ้าแบงก์เปิดมาดี ตลาดก็มีแนวโน้มจะไปในทางที่ดีด้วยครับ มาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้วครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่ต้องบอกว่าคาดเดายากที่สุดเลย มันเหมือนเป็นระเบิดเวลาด้านนโยบายการค้าที่กำลังนับถอยหลังอยู่คำถามคือ มันจะระเบิดไหม เรื่องของเรื่องก็คือ มันมีคดีหนึ่งที่ศาลสูงสุดของสหรัฐกำลังจะตัดสินครับ เกี่ยวกับเรื่องภาษีนำเข้าที่เคยใช้ในสมัยประธานาธิบดีทรัมป์ว่ามันถูกกฎหมายหรือเปล่า ซึ่งคาดกันว่าคำตัดสินเนี่ยน่าจะออกมาช่วงกลางเดือนมกราคมนี้แหละครับ แล้วผลกระทบมันใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มากครับ เพราะมันเกี่ยวกับสินค้านำเข้าที่มูลค่าสูงถึง 150,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ โอ้โห ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าจู่ๆภาษีพวกนี้ถูกยกเลิกไป หรือมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับ ราคาสินค้าอาจจะเหวี่ยงแบบสุดๆเลย แล้วก็กระทบ supply chain กันทั้งโลกแน่นอน มันก็เลยเป็นไปตามหลักการนี้เลยครับที่ว่า ความไม่แน่นอนด้านนโยบายเท่ากับความผันผวนของตลาด คือมันเป็นของคู่กันเลย ถ้าคำตัดสินออกมาแบบที่ตลาดไม่ได้คาดคิดไว้นะครับ มันสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วได้เลย ทั้งตลาดการเงิน การค้าโลก และก็ความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้วย มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้มันคือบททดสอบ วัดใจนักลงทุนทั่วโลกของจริงเลย
จะเห็นเลยนะครับว่าทุกเรื่องที่เราคุยกันมาเนี่ยมันเชื่อมกันหมดเลย เป็นห่วงโซ่เลย เริ่มจากเงินเฟ้อที่เป็นตัวกำหนดว่าเฟดจะทำอะไรต่อ ซึ่งมันก็ส่งผลไปที่กำลังซื้อของคนที่สะท้อนออกมาในงบของธนาคาร และทั้งหมดนี้ยังต้องมาเจอกับตัวแปรที่เราควบคุมไม่ได้อย่างคำตัดสินเรื่องนโยบายการค้าอีก คือทุกอย่างมันส่งแรงกระเพื่อมถึงกันหมด แล้วก็กระทบสินทรัพย์ทั่วโลกได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในสัปดาห์นี้เลยก็คือ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เตรียมรับมือกับความผันผวนที่น่าจะสูงมากๆ เพราะตลาดจะไวมาก มีข้อมูลอะไรใหม่ออกมาปุ๊บ ตลาดก็จะ react ทันทีเลย และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่สำคัญที่สุดครับว่า หลังจากพายุข้อมูลลูกใหญ่นี้พัดผ่านไปแล้วเนี่ย ทิศทางของตลาดในอนาคตมันจะชัดเจนขึ้นจริง ๆ หรือว่าเราอาจจะต้องอยู่กับความไม่แน่นอนนี้ต่อไปอีก เรื่องนี้ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ